ปั๊บ ออกมาดิ น่ามีปลาออกมากัดมากเลยครับ เฮ้ย ไม้นี้อาจจะโดนนะครับ แต่ว่าตีต้องตีล้อในหน่อย จากตาเหี่ยวนะครับ โอ้โห เกือบไป เกือบโดนโฟม ตีใส่โฟม เกือบติดโฟม เห็นอยู่ ก็บอกว่าเห็นอยู่ แต่ว่าเห็นปากกล้องอ่ะ กัดรู้สึกว่ากัดตุ๊บตุ๊บเนาะ เห็น ตุ๊บเดียวเองอะ แล้วก็ กัดตุ๊บนี่บอกได้คำเดียวว่า มีดคลอ เฮ้ย ไม่มีครับ นี่ครับ เห็นเหยื่อแมมๆนะครับ แผลบๆอยู่นี่ เม่นนะครับ เม่นเขียว อันนี้เป็นสีเขียวอ่อนนะครับ มีเขียวอ่อนเขียวแก่ครับ กัดทุกสีครับผม ก็ เลือกซื้อ เลือกดูได้นะครับ แต่ว่า คือเราต้องใช้เหยื่อที่สีที่เราชอบนะครับ คือ <laughs> มีถามเยอะมาก นะครับ สีแต่ปลากัดดีก็ ผมบอกได้คำเดียวว่ากัดทุกสีนะครับ แต่ว่าคือถ้าเราใช้สีที่เราชอบอะนะครับ มันจะมีแรงผลักดันอีกหน่อยหนึ่งแต่ว่า สมมติผมเป็น tester ใช่ไหมผมก็ต้องใช้ทุกสีอะ แต่ว่าถ้าให้ผมไปตี ผมก็ชอบ ผมก็มีสีที่ผมชอบอยู่ แต่ว่า ยังไงอะ ถ้าผมใช้สีเดียวเดี๋ยวก็ <laughs> เหยื่อสีอื่นขายไม่ออก <laughs> อันนี้ได้ทุกสีครับ ก่อนผมใช้สีก่อนนั้นใช้สีแดง อันนี้ก็เขียวครับ แล้วแต่ครับผมสลับไปเขียวแดงเหลืองอะ กัดหมดครับผม เม่นแคะนะครับเนี่ย เต็มปากแล้วครับผมไซส์ก่อนเนี่ยครับ2 ขีด เอ้ยไม่ถึงหรอกน่าจะประมาณเกือบ2 ขีดแหละ ป๊อกป๊อก ครับกำลังเล่นเลยครับ โอเคครับผมเม่นแคะนะครับ ก็ มีวางจำหน่ายแล้วครับผม ฝากด้วยครับผม ขยี้ซะหน่อยดิ ขยี้หมายถึงว่า <laughs> ตีย้ำๆนะครับ อย่าคิดลึกนะครับผม มา ไม่แน่นะครับ ไอตัวที่เราได้เมื่อกี้เนี่ยเราวัดเสียงดังปุ๊บปลามันเห็นก็ออกมาดูครับ บางทีมันจะเป็นแบบเนี้ย ออกมาเรื่อยออกมาเรื่อยเห็นน้ำกระเพื่อม ย้ำหน่อยดิย้ำหน่อยนะตีย้ำๆนะครับ มันมีตัวอยู่ครับ อยู่เนี่ยโอ้อยู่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  เฮ้ยอยู่ครับเอ้า มากัดใกล้ๆนะ เห็นมันวิ่งมาจูดเลย ก็เนี่ยครับอาศัยย้ำเนี่ยนะครับบางทีปลามัน ไม่ได้กัดง่ายนะบางทีปลามันอยู่ลึกอะมันก็ไม่ได้กัดง่ายเราต้องตีย้ำๆเรียกนะครับ ย้ำไปย้ำมาก็โดนอยู่ครับผมเม่นแคะครับผม สีเขียวอันนี้ผมใช้ก็สีเขียวครับอันนี้ได้ไซส์มาประมาณ ไซส์นี้ประมาณโล หนึ่งได้ตัวเนี้ยใหญ่เนี่ย ก็เนี่ยครับ ก็ หาตีตามชายหญ้านะครับ ลากเลาะชายครับเนี่ยเวลาเหยื่อวิ่งมาครับบางทีถ้าเราลากช้าครับเหยื่อมันจะมู่น้ำมาครับ วิ่งอยู่ผิวน้ำอ่ะก็ ทำให้กัดง่ายนะครับ ไอ้ตัวนี้ผมเห็นมันตามมาแล้วผมลองกระชากครับมันก็กัดเลยครับเนี่ย กัดแล้ววัดเลยครับไม่ต้องส่งครับบางที กลัวมันกัดแรงแล้วมัน โดนตัวเบ็ดอ่ะมันก็อาจจะคายได้ ก็ลองศึกษาดูนะครับสำหรับมือใหม่นะถ้า ใช้กบยางก็ แรกๆคือถ้าผมเน้นนะผมเน้นให้ส่งสายนะครับลองส่งสายไปก่อนเราไม่ได้ตัวก็ไม่เป็นไรครับ เล่นส่งสายให้ทันก่อนแล้วก็ ไล่ลองเช็คดูครับ ลองเช็คแล้วก็วงวัดดูครับผม แต่ใช้กบยางเบรกต้องตึงหน่อยครับได้วัดเข้าหน่อย โอเคผมเม่นแคะนะครับ นี่ครับ โอเครู้เรื่องครับผมของมันต้องมีนะครับ <laughs> สุดยอดมากครับผม